บ่นเลย
อะไร บ่นอะไร
เวลาโดนดุมันจะบ่นมันจะเถียงไอ้ที่ไอ้เบียร์มันบอก
เหรอ
อืม เอ้าตอนที่แม่เขาถ่ายมาฟ้องไอเบียร์ไงว่าเนี่ยสายไหมมันบ่น บอกเป็นภาระไปซื้อสายไหมให้ก็ต้องเสียเงินติดแอร์อีกทำไง เราไปซื้อให้
เหรอ
อืม ตั้งแต่คบกันใหม่
เปลืองไหม
ๆตัวพันเท่าไหร่ เนี่ยหรือ3,000เนี่ย แม่จำไม่ได้แต่จำได้ว่ามันซื้อ คบกัน ไม่นาน
หมดแล้ว แค่
ไม่ใช่ทำใส่หมดนั่นเหรอ เฮ้ยเธอทำหมดนี่เลยเหรอ ถุงที่เอามาเนี่ย
ราคามันก็มาจากเครื่องมันก็ตรงตัวไม่ได้ใช้นี่
นี่ครับ พอดี
เดี๋ยวแม่จดแล้วให้ไปซื้อ
เทปกาวนาโนที่สั่งมา1 เมตร ตอนแรกคิดว่ามันจะได้พอดี ปรากฏว่า มันมีไอ้ส่วนที่ติดกับโลพลาสติกเนี่ย ประมาณ 10% นะครับ มันก็เลย ได้แค่รอบ กับตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง แต่นี้เวลาด้านตรงนี้เวลา เราจะติดเนี่ยอาจจะต้องแกะนิดนึงฮะ เพราะว่า มันต้องค่อยๆแกะตรงนี้ออกมาใช้นิดนึงนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง